วิษณุร่ายบทกลอนถึงก้าวไกล ปรารถนาสารพัดในปฐพี เอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจง วิษณุร่ายบทกลอนถึงก้าวไกล ปรารถนาสารพัดในปฐพี เอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจง ยืนยันไม่มีคำว่าสุญญากาศ แต่อาจจะช้านิดหน่อย ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศว่าเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงรวมอันดับหนึ่งว่าเป็นอย่างที่ทุกคนพูด ถือเป็นภาระหน้าที่ของพรรคก้าวไกล ที่จะรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลตามขั้นตอน เมื่อถามว่าจะฝ่าด่านสวได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าตนไม่ทราบ เพราะขณะนี้สวมีความเห็นที่แตกต่างหลากหลาย หากพูดคุยกันคงพูดกันได้ จากนั้นนายวิษณุได้พูดขึ้นว่าขอให้เชื่อตนว่า ปรารถนาสารพัดในปฐพี เอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจง เพราะถ้าขึ้นต้นด้วยการด่ากันก็พูดกันไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าทำความเข้าใจกัน เหมือนที่บางคนกำลังพยายามก็เป็นเรื่องที่ดี เมื่อถามต่อว่าจะเกิดสุญญากาศทางการเมืองหรือไม่ ถ้าตั้งรัฐบาลไม่ได้ภายใน 3 เดือน นายวิษณุกล่าวยืนยันว่าไม่มีคำว่าสุญญากาศ จะช้านิดช้าหน่อยก็ไม่เรียกว่าสุญญากาศ อย่างน้อยช่วง 2 เดือนนี้กกต.ต้องประกาศรับรอง จากนั้นจึงเข้าสู่ช่วงเวลาการเปิดสมัยการประชุมสภาเพื่อเลือกประธานสภา และเป็นขั้นตอนของประธานสภาที่จะกำหนดในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งหากเลือกได้ก็เลือก หากเลือกไม่ได้ก็เลือกไปเรื่อยๆ ไม่เป็นอะไร และไม่น่ามีปัญหา สุญญากาศจะมีได้อย่างไร เพราะยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่ นายวิษณุกล่าวอีกว่าการประชุมครม.ในวันนี้มีเรื่องต้องขอกกต.ในเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการบางตำแหน่ง ซึ่งการประชุมครั้งที่ผ่านมาก็มีวาระที่จะขอไป แต่ก็เก็บเอาไว้ก่อน เพื่อรอให้พ้นช่วงการเลือกตั้ง เพราะกลัวจะเป็นข้อครหาให้คุณและให้โทษก่อนการเลือกตั้ง แต่ในความเป็นจริงหน่วยราชการรายงานมาว่ามีความจำเป็นเช่นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาหรือพศ.ที่ยังมีตำแหน่งว่างอยู่ เมื่อถามต่อถึงงบการใช้จ่ายงบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินเพื่อช่วยแก้ค่าปัญหาไฟแพงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมวงเงินกว่าหมื่นล้านที่กกต.เพิ่งอนุมัตินั้นนายวิษณุกล่าวว่าวันเดียวกันนี้จะแจ้งให้ที่ประชุมครม.รับทราบเพื่อดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณตามขั้นตอน